นี่ครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว คือ 950 กิโลจากอุบลราชธานีครับ ครับผม ตอนนี้เรามาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานน้ำหนาวครับผม อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ เขาค้อ
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ
อ้าว สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ เรากำลังจะเดินทางที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เต่าน้อยพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในว่าแน่นแค่ไหน ครับผมให้เพื่อนๆชมว่าข้างในเต่าน้อยNissanMarchมันจุได้แค่ไหน เอาง่ายๆเลยครับว่าแน่นเปี้ยเลยครับผม ก็เราจะไปอยู่เชียงใหม่5 เดือนถึง6 เดือนครับ ขนไปหมดทุกอย่างครับ โอ้โห เต่าน้อยสู้ชีวิต แล้วเจอกันครับผม
อ้าวครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรแล้วนะครับโอ้ลมแรงโคตรหนาวเลยครับผมก็อากาศเย็นมากเลยครับ ก็ขอตัวออกเดินทางกันต่อไปนะครับ แล้วเจอกันครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่เสลภูมิ ร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ก็จอดพักที่ปั๊มเสลภูมิแป๊บนึงนะครับก่อนจะออกเดินทางต่อ วันนี้ 17 องศาครับผม หนาวมากเลยนะครับ แล้วก็เจอกันครับผม
สวัสดีตอนเช้าเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โกสุมพิสัยจังหวัดสารคามนะครับ ก็เรามาแวะซื้อชาต้นยงครับผม ก็ก่อนออกเดินทางครับ ไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วพบกันครับ
นี่เราอยู่ที่ท่าพาขอนแก่นแล้วนะครับ ก็ เรากำลังออกเดินทางครับเลย600กิโลถึงเชียงใหม่ แล้วเจอกันครับ
ครับผม ตอนนี้เรามาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานน้ำหนาวครับผม อันนี้เรา เพิ่งมาถึงครับผม ตอนนี้เราก็ได้ มาตรงที่ป้ายใหม่ครับเพราะว่าผมมาทุกครั้ง ป้ายจะเล็กกว่านี้ ก็ขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วก็ ก่อนออกเดินทางต่อนะครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สะพานห้วยตองนะครับเพชรบูรณ์ก็เราเพิ่งจอด รถพักเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ก็บรรยากาศตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้วนะครับที่ปตทหล่มสักนะครับ ก็มาพักรถ
อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ เขาค้อ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับ ตอนแรกลังเลอยู่ว่าทางขึ้นมันจะขึ้นได้ไหมให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ วัดผาซ่อนแก้วครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในวัดผาซ่อนแก้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนพาเพื่อนชมบรรยากาศ วันนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะครับ คนเลยไม่เยอะเท่าไหร่
นี่เรามาถึงที่พิษณุโลกแล้วนะครับเราออกจากเขาค้อแล้วก็วัดผาซ่อนแก้วมาแล้วนะครับ เรากำลังออกเดินทางไปที่ เชียงใหม่
ตอนนี้เรา
มาถึงที่จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะครับ ดินแดนฝัน ก็อีก 299 โลครับ ถึงเชียงใหม่แล้วเจอกันครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำปางแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6:30ครับผม ก็เพิ่งจะถึงลำปางเพิ่งลงเขามาเมื่อกี้ก็ ถึงประมาณ2 ทุ่มครับ ก็ขอเดินทางต่อก่อนนะครับ ผมตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะครับ แบบหัวฟูเลยนะครับ2 ทุ่มแล้วนี่ครับเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว คือ 950 กิโลจากอุบลราชธานีครับผม ก็เราจะไปไหนก็ต่อชีวิตเราจะอยู่ที่เชียงใหม่กันต่อนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ